สวัสดีครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องที่ผมดองไว้นะครับผมที่ว่าเล่นรับไอเทมในแต่ละวันนะผมก็จะเล่น 10 นาทีได้ 5 กล่องประมาณนี้นะผมเป็นปืน RIOT Police นะครับผมก็จะมี AK แล้วก็ P90 แล้วก็ M200 นะเพื่อนๆเนี่ยผมก็ได้ดองไว้ประมาณ1,000 กว่ากล่องนะผมก็จะเนี่ยมันรับอยู่ตรงนี้นะเพื่อนแต่ก่อนนะต่อปัจจุบันนี้ก็คือไม่มีแล้วนะป่ะเดี๋ยวผมก็จะไปเปิดให้เพื่อนๆดูนะว่าผมจะได้ปืนอะไรบ้างนะผม เนี่ยชุดนี้ผมก็จะมีอยู่ 200 กว่ากล่องนะเพื่อนเพราะว่าผมก็จะแบ่งเป็นชุดเป็นชุดนะเพื่อนๆเพราะว่าผมก็ได้เปิดไปแล้วเป็นบางส่วนเพราะว่าผมก็ได้ซื้อของมาเติมนะครับผมเนี่ยก็เปิดไปก่อนครับผม1ชิ้นนะผม ไม่ได้อะไรครับผม มาอีก1ชิ้นครับผมก็ยังเงียบนะครับผม เนี่ยก็ได้เป็นบางส่วนแล้ว ก็ยังเงียบผมยังไม่ได้ของถาวรสักชิ้นเลยนะเพื่อนเนี่ยผมยังไม่ได้เลยเนี่ยเปิด50เลยครับผมหัวร้อนแล้ว มาบได้อะไรไหม1วันนะผมโอ้โหได้แต่1วันนั้นเพื่อน1วันโอ้โหไม่เป็นไรครับผมเรายังมีอีกเยอะนะผมเราดองไว้เยอะ ประมาณ1,000 กว่ากล่องนะเพื่อนก็เปิดกันยาวๆเลยนะครับผม P90 1วันนะครับผมเพื่อน M200 1วันนะครับผม P90 1วันแล้วก็ระเบิด1วันนะครับผม มันมีปืนถาวรไหมผมถามจริงเนี่ย คือรอบก่อนผมเปิดดิสโก้ไป600กว่ากล่องผมไม่ได้สักกระบอกอ่ะเพื่อนๆคิดดูเอานะผมไม่ได้เลยอ่ะ600กล่องเพื่อนๆมาครับผมไปกันยาวๆครับผม เนี่ย เปิดไปครับผม อันนี้คืออย่าบอกว่าไม่ได้สักชิ้นเลยโอ้โหเกินไปเพื่อนๆเพื่อนๆดูเอาครับผมใครได้เยอะ ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะผมยังไม่ได้สักชิ้นเลยเพื่อน ผมยังไม่ได้ถาวรสักชิ้นเลย มาครับผมต่อกันชุดที่2นะผมก็จะมีประมาณนี้นะผมเพราะว่าผมก็ได้ซื้อของมาแล้วก็ ต้องเปิดนะครับผม เนี่ยผมก็ได้มาแล้วนะ คือได้แต่ของเป็นวันนะผมไม่ได้ถาวรเลย มาลุยกันอีก100กว่าชิ้นนะผม อันนี้ก็โอ้โห M200 1วันนะผมเพื่อน โอ้โหเกินว่ะ1วันตลอดเลยอะ มาอีกครับผมไปกันยาวๆระเบิด1วันนะผม M200 1วัน P90 1วันนะผม โอ้โหมันมีของถาวรไหมในกล่องอันนี้เพื่อนๆใครได้เยอะไหมมีคนได้แบบครบเซตเลยไหม ดูเอาเฮ้ยเพื่อนๆผมได้แล้วป่ะมาแล้วครับผมเพื่อนๆ AK 1ชิ้นป่ะ อ่ะก็ยังดีปืนที่ผมชอบเล่นอยู่แล้วนะผม AK นะ มาก็มียังดีใจอยู่นะเพื่อนได้ AK 1ชิ้นนะ คือผมขอ M200 ได้ไหม อ่ะชิ้นต่อไปคือขอ M200 ได้ไหมเพื่อนๆ เปิดอีกสัก50ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โหคิดไว้ไม่ผิดครับผมไม่ได้อะไรเลยครับผม ไปครับผมลุย ชิ้นต่อไปครับผม50อีก 50อีกโอ้โหหมดครับผมต้องเคลียร์นะแต่ต้องเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนผมขอเคลียร์ก่อนนะกัน มาครับผม ขอเคลียร์ออกก่อนนะเพื่อนๆเราค่อยไปลุยกันใหม่ มาครับผมก็เคลียร์เรียบร้อยละ มา ก็ประมาณอีก100กว่าชิ้นนะเพื่อนๆนะ อีก50เลยละกัน เนี่ยมีประมาณนี้ เปิดเพื่อน50ชิ้นเลยแล้วกันนะเพื่อนมาลุยครับผม ฟาร์มหมาแดงก็ได้เอาไปจะเอาไปทำคลิปแล้วกันนะ เปิดมาครับผมโอ้โหได้1วันนะผม1วัน1วัน M200 1วันโอ้โหขอ M200 แบบถาวรได้ไหมเนี่ย มีใครได้ M200 ถาวรไหมเพื่อนถามจริง ตอนนี้ผมได้ AK ไปแล้ว P90 ก็ได้มา P90 ถาวรก็ได้มา M200 ถาวรก็ได้ โอ้โหเปิดมาแบบ คือแบบ ไม่มีใจที่จะได้เอ้ย หมดแล้วว่ะเพื่อน ไม่เป็นไรครับผมเรายังมีชุดใหม่นะเพื่อนนะ ไปมาต่อชุดใหม่อีก200เกือบ300ชิ้นกันหน่อยนะครับผมเพื่อนก็ ID เดิมไม่แหละแต่ว่าผมได้เปิดเป็นบางส่วนนะผมมา เซตนี้แหละผมขอละกันนะขอแบบ M200 ได้ไหม M200 มาเถอะ P90 ก็ได้ โอ้โหได้1วันนะ โอ้โหขอนะมันยากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยผมดองตั้งเยอะนะเพื่อนนะเนี่ยเฮ้ย AK มาอีก1กระบอกวันเพื่อนโอ้โหเป็น2ละตอนนี้ AK 2กระบอกละ จะขายทิ้งหรือจะเก็บไปดีมาเนี่ยเพื่อนเนี่ย ได้ถาวรนะเพื่อน AK แล้วก็ AK อีก1วันมาอีก2กระบอกแล้วก็ M200 1วันมาอีก2นะครับผมเพื่อน ก็คงจะหมดแล้วล่ะเพื่อนๆผมก็จะ ไปล็อตต่อไปเลย เนี่ยเพื่อนล็อตต่อมาก็ประมาณ270กว่ากองนะเพื่อนๆเนี่ยก็อาจจะเป็นล็อตสุดท้ายนะเพื่อนๆเปิดเลยครับผม ไปลุยครับผม โอ้โหอย่าบอกว่าไม่ได้อะไรนะเนี่ยโอ้โหไม่ได้จริงๆนะเพื่อนๆเปิด อย่าบอกว่าไม่ได้สักกระบอก เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเปิด52 2ครั้งไม่ได้แม้แต่1วันนะเพื่อน ระเบิด1วันนะผม M200 1วัน2กระบอกครับผมระเบิดอีก1ก็1ลูกนะครับผม1กระบอกอะไร เปิดไปอีก50ครับผมยาวๆครับผม P90 ครับผมเพื่อนๆโอ้โห1วันคือผมขอ M200 อ่ะจริงๆ AK คือเอาแล้วได้แล้ว2กระบอกแล้ว AK 1วันครับผมเพื่อนๆมายาวๆครับผม คือใช้จนแบบโอ้โหเป็นเดือนอะเล่นเป็นเดือนอะเพื่อนเล่นเป็นเดือนก็จะหมดนะ AK 1วันเนี่ยไปครับผมยาวๆหมดแล้วเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูนะว่าผมได้กี่กระบอกนะครับผมไปครับผมเข้าในเกมนะครับ ก็ได้เข้ามาในเกมแล้วเพื่อนๆก็เนี่ยตามที่ผมได้เปิดไปเลยครับผม 1,000 กล่องก็ได้ AK 2 กระบอกครับเพื่อนๆโอ้โหความแรงก็ประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆแล้วก็มีกล้องให้เล็งแต่ว่าเล็งไม่ได้นะครับผมเพื่อนๆแต่ว่าสวยจริงๆ คือแบบให้ผมอย่างละกระบอกได้ไหมอย่างเช่น ให้ AK 1 กระบอก M200 ก็ได้หรือเป็น P90 ก็ได้นะครับผมแต่อันนี้ได้ AK 2 กระบอกครับผมผมอาจจะเก็บไว้ 2 ก็ได้หรือว่าถ้าไม่มีก็จะขายนะผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ